สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Blox-Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็จะมา แนะนำผลที่ล่าเจ้าได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเซตที่ผมจะมาแนะนำในการล่าเจ้าเป็นเซตที่ใช้คำว่าล่าเจ้าเร็วที่สุดในบรรดาเซตทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาจจะ ปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่นะครับคนที่ถนัดนะครับ แต่ว่า สิ่งที่บังคับเลยหนึ่งเลยนะครับ ผลปีศาจและก็เผานะครับ ซึ่งจะเป็น2อย่างนี้เลยนะครับที่บังคับ ซึ่งถ้าหากเราอยากได้ที่เสกงูดำก็ไปล่าโลก2นะครับ แต่ถ้าเราฟาร์มเอาแค่ฟาร์มตังก็มาล่าโลก3ได้นะครับ เพราะมีโอกาสเกิดเจ้า3ตัว ซึ่งเจ้า3ตัว ก็เอาเซตนี้ก็เอาลงนะครับ ซึ่งผมเคยลองมาแล้วก็คือเจอเจ้า3ตัว2รอบติด แล้วคือผมยังไม่ได้รีเลือดแต่ก็สามารถ ลงได้นะครับ ก็ เทคนิคก็คือ1เลย ต้องใช้เผาปลานะครับ ต้องเป็น V3 ด้วยนะครับ เพราะว่าเผาปลา V3 จะเวลาเปิด ใช้ skill เผาก็จะกัน damage ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ผลที่เราแนะนำนะครับ ก็จะเป็นผลแมกมาตื่นนะครับ ซึ่งเราจะไม่แนะนำให้ skill X ตื่นนะครับ เพราะว่า skill X ตื่นจะไม่สามารถโจมตี เจ้าได้นะครับ ถ้าเป็น skill X ที่ยังไม่ตื่นสามารถทำ damage ใส่เจ้าได้นะครับ ซึ่ง skill ที่ทำตื่นได้ skill ที่ตื่นก็จะมี Z C V F แล้วก็ X ก็ไม่ต้องตื่นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถใช้ damage ใส่เจ้าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หมัดที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นหมัดมังกร แล้วแต่นะครับ ใครอยากใช้หมัดเอลโตก็ได้แต่สำหรับผมผมคิดว่าหมัดมังกรน่าจะเป็นหมัดที่แรงมากแล้วนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ดาบก็เอามาไว้เคลื่อนที่แค่นั้นก็พอ กีตาร์นี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า อาวุธปืนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี damage กับเจ้านะครับ ก็ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ ว่า แมกมาผมไม่อื่น skill ไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูกันเลยนะครับ นี่คือผลแมกมาที่ผมเปิดนะครับ ก็คือ skill Z ตื่น X ไม่ตื่น C ตื่น V ตื่น F ตื่น ซึ่ง skill X ทำไมถึงบอกว่าไม่ ตื่นถึงจะตีเจ้าเข้าเพราะว่า ดูนะครับ ตอนที่ยังไม่ตื่น จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้จะเป็น damage ที่ตีเจ้าเข้านะครับ แต่ถ้าเป็นตื่น ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นการพุ่งแล้วก็ damage เดี่ยวนะครับ ซึ่งการตีเจ้า damage เดี่ยวจะไม่เข้าเจ้าเลยนะครับ ซึ่งหมัดมังกรก็จะมีอยู่1 skill นะครับที่ไม่ใช่ damage เดี่ยว ที่เป็น damage เดี่ยวพูดผิดนะครับ ซึ่งจะเป็น skill Z นะครับที่เป็น damage เดี่ยว ส่วน skill X กับ skill C สามารถตีเจ้าได้ตามปกตินะครับ ซึ่งเราก็จะมาล่าโชว์เลยนะครับ ซึ่งเรือเราแนะนำเป็นเรืออะไรก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอใช้เป็นเรือเร็วนะครับ เพราะว่า มันเวลาเจอเรือผีมันก็จะได้หนีง่าย ๆนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับ ใครที่จะมาล่าหาเงินให้เอาเรือที่คิดว่า ใช้หนีได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นเรือเร็วนะครับ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเรือผีมันค่อนข้างที่จะตีลำบากนะครับ ซึ่งผมก็จะ ปล่อยทิ้ง AFK ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมล่าเจ้า ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับ บางที ก็คือผลแมกมาที่ ว่าทำไมถึงล่าเจ้าได้ เร็วและดีที่สุดก็จะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลย ผลแมกมา spam damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับ และ damage มันเป็น damage spam ต่อเนื่องเรื่อยๆ ซึ่งแม้แต่ skill บินของผลแมกมาก็จะเป็น เมื่อปล่อย skill บินเสร็จปุ๊บมันก็จะปล่อยแมกมาก้อนแมกมาออกไป มันก็จะเป็นการทำ damage เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ฟาร์มเจ้า 3 ตัวแนะนำนะครับหนึ่งเลย เปิดเคนให้ถูกจังหวะนะครับ เพราะว่า มันจะมีโอกาสที่จะปล่อยลำแสงทีเดียว 3 ตัวติดเลยนะครับ ก็คือปล่อยตัวแรกแล้ว มันก็หยุดแล้วก็ปล่อยตัวที่ 2 ต่อ แล้วก็มันก็หยุด แล้วก็ปล่อยตัวที่ 3 ต่อแบบนี้เลยครับ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราตายเร็วที่สุด ดังนั้นเราจึงแนะนำให้เล่นเผ่าปลาครับ ซึ่งผลที่ใช้แทนผลแมกมาได้ก็เท่าที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นผลน้ำแข็งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้สแปมเหมือนผลแมกมาหรอกครับ แต่ว่ามันมี skill ที่ทำให้เคลื่อนที่ในน้ำได้เร็วนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดดีเลยนะครับ ในการทำให้เราโจมตีเจ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ผลอื่นๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าใช้ผลพระก็แนะนำให้เล่นดาบแชงคุดนะครับ ก็จะเป็นดาบที่ตีเจ้าแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ผลอีกผลหนึ่งที่เล่นได้ก็จะเป็นผลเสือเลยนะครับ ถือว่าเป็นผลที่ละลายเจ้าได้เร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เร็วเท่ากับผลแมกมาหรอกนะครับ แต่ว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย